ราศีกันย์ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ ในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีกันย์เท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าดวงชะตาของคุณจะกลับมาอยู่ในจุดที่ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ ในวันที่ แปด สิงหาคมนี้นะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงิน แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะด้วย จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะ ซึ่งเป็นภพลาภะ และยังมีมาตรฐานเป็นราชาโชคด้วย ซึ่งถือว่าจะส่งผลดีกับเจ้าชะตา จะเป็นช่วงที่การเงินของคุณนะคะ จะกลับมาพลิกฟื้นได้ เรียกได้ว่ามีโชคดีเกี่ยวกับการเงิน คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการไปขอเครดิตสินเชื่อ ใครนะคะที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็เป็นจังหวะที่จะได้กอบโกยแล้วนะคะ จะมีผลตอบแทนที่ดีหยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด ในวันที่ เก้า สิงหาคมนะคะ ดาวอังคารก็จะย้ายออกจากภพมรณะ และโคจรเป็นราชาโชคอยู่ในราศีพฤษภ ในช่วง สองถึงสาม เดือนนี้นะคะ คุณก็อาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไกลเข้ามามากขึ้น หลายคนมีโอกาสจะได้ไปเจอเพื่อนไปเจอสังคมใหม่ๆ และดาวอังคารที่โคจรโยกหลังดาวศุกร์ งานออนไลน์งานที่เกี่ยวกับต่างประเทศจะทำรายได้ให้กับคุณ แต่ในเดือนนี้คุณก็ยังมีเรื่องที่ไม่ดีอยู่บ้างเหมือนกัน คือตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะคะ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ดาวพุธดาวประจำตัวของคุณนะคะ จะโคจรอยู่ในภพวินาศ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีโลกส่วนตัวสูง บางครั้งคุณอาจจะมีอารมณ์รู้สึกเบื่อหน่ายได้ค่อนข้างง่าย แต่ดาวพุธที่โคจรอยู่ในราศีสิงห์นะคะ เขามีมาตรฐานเป็นราชาโชค แปลว่าช่วงนี้ระยะนี้คุณอาจจะได้ไปทำงานแบบที่ไม่ต้องเปิดเผย หรือเป็นงานที่อยู่เบื้องหลัง หรือว่างานออนไลน์ก็ได้ เมื่อดาวพุธนะคะ ไปอยู่ตรงราศีสิงห์นะคะ ก็จะส่งผลดีให้กับคุณนะคะ ดังนั้นช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งนะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ก็ขอให้พูดให้น้อยนะคะ แต่ทำให้เยอะก็จะดี รอให้พ้นวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมเป็นต้นไปชีวิตของคุณก็จะกลับมาโดดเด่นอีกครั้ง จะได้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น เพราะว่าดาวพุธนะคะ จะโคจรเข้าสู่ราศีกัน เรียกได้ว่าดาวพุธจะย้ายกลับเข้าบ้านตัวเองครั้งแรกในรอบหนึ่งปี และมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี และยังเป็นมหาอุดด้วย และคุณเองนะคะก็ยังมีดาวศุกร์โยกหลังในภพลาภะ หลังวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมชีวิตก็จะหายจากการเป็นวินาศ คุณก็จะได้กอบโกยเงินทองโชคลาภความสำเร็จ ยังไงคุณต้องรีบกอบโกยกันแล้วนะคะ มาดูในด้านการงานนะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการงานของคุณจะโคจรอยู่ในภพวินาศไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ช่วงนี้ยังไงก็ต้องระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนะคะ อาจจะเกิดความผิดพลาดได้ แต่คำว่าวินาศนะคะก็จะดีมากนะคะสำหรับงานที่อยู่เบื้องหลังหรือว่างานออนไลน์ ยังไงก็ขอให้อดทนรออีกนิดนึงนะคะ พอพ้นวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมไปได้ ชีวิตของคุณก็จะกลับมาสุขสบายมากขึ้น การงานก็จะกลับมาก้าวหน้าขึ้น สำเร็จมากขึ้น ดียาวๆนะคะ ไปจนถึงสิ้นปีเลย ส่วนดาวอังคารที่โคจรเป็นราชาโชคอยู่ในภพสุภะ คุณก็มีโอกาสจะได้ลาภผลนะคะ จากผู้ใหญ่ มีเกณฑ์จะได้รับการยกย่อง ยอมรับนับถือเป็นที่ชื่นชอบในหมู่เพื่อนฝูงหรือว่าเพื่อนร่วมงาน ดังนั้นเดือนสิงหาคมนี้ก็ขอให้อดทนนะคะ แต่ก็มีความก้าวหน้าความสำเร็จรออยู่ค่ะ มาดูในด้านการเงินและโชคลาภ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ ก็ถือว่าดีมากเลยนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์โคจรไปอยู่ในจุดที่ส่งเสริมเจ้าชะตา ให้มีโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง แล้วก็ยังส่งผลให้มีสภาพคล่องทางการเงินมากขึ้น คุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จทางการเงินนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปขอเครดิตสินเชื่อ หรือว่าถ้าคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้า หรือว่าคนทำธุรกิจ เดือนนี้นะคะ ดาวศุกร์ให้ลาภให้ผลก็ถือว่าจะเป็นจังหวะที่คุณต้องรีบกอบโกยกันค่ะ การค้าการขายก็จะร่ำรวยหาเงินได้ง่ายหาเงินได้เยอะ ดาวศุกร์โคจรเป็นราชาโชคก็ถือว่ามีโอกาสดีๆนะคะ ในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของรายได้ โดยภาพรวมการเงินแล้วเดือนสิงหาคมนี้ถือว่าดีนะคะ ขอให้คุณขยันมุ่งมั่นตั้งใจคุณก็มีโอกาสจะได้เงินมากกว่าที่ผ่านมา ด้านความรักนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ดาวศุกร์นะคะ โคจรอยู่ในมุมที่ดี และดาวพฤหัสเองนะคะ ก็ยังโคจรเล็งลัคนาราศีเกิดด้วย และในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ดาวพุธก็จะโคจรไปเล็งกับดาวพฤหัส ภาพรวมความรักเดือนสิงหาคมนี้เรียกได้ว่าคุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะคะ ใครเห็นก็รักใครเอ็นดู สำหรับคนโสดก็มีโอกาสจะได้เจอกับคนที่ถูกใจ ส่วนคนมีคู่ความรักจะดีมากขึ้นเลยนะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ